รายงานระบบนิเวศ โดย เด็กหญิงญาณิศา จันดาหอม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง เสนอ นายธนัชชัย ตาภา รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระบบนิเวศ ระบบนิเวศ คือความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม โครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแบ่งออกเป็นสามระดับ คือ หนึ่ง ผู้ผลิต ได้แก่ พืช สาหร่าย โปรโตซัว เช่น ยูกลีนา หรือแบคทีเรียบางชนิด โดยมีบทบาทในการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มากระตุ้นสารอนินทรีย์บางชนิดให้อยู่ในรูปของสารอาหาร สอง ผู้บริโภค ได้แก่ สัตว์ที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการกินสิ่งมีชีวิตอื่น ได้แก่ ผู้บริโภคพืช เช่น ช้าง ม้า โคกระบือ กระต่าย เป็นต้น ผู้บริโภคสัตว์ เช่น เสือ สิงโต เหยี่ยว งู เป็นต้น สาม ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ได้แก่ เห็ด รา แบคทีเรีย และสารจุลินทรีย์ต่าง ๆ ที่สามารถย่อยสลายซากพืช ซากสัตว์ หรือสารอินทรีย์ให้เป็นสารอนินทรีย์พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โครงสร้างของระบบนิเวศ ระบบนิเวศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน คือ หนึ่ง องค์ประกอบทางชีวภาพ ได้แก่ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น พืช สัตว์ มนุษย์ เห็ด รา จุลินทรีย์ เป็นต้น สอง องค์ประกอบทางกายภาพ ได้แก่ สิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น ดิน น้ำ แสง อุณหภูมิ เป็นต้น